สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพลที่ Channel พล TripleP กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมได้พาดูพรีวิวรถ Civic Type R รวมไปถึง Honda SUV E Prototype แล้วก็พาชม 5 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่น่าสนใจแต่ยังไม่ขายในงาน Motor Expo กันไปแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูครับ ก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนหรือ description ทางด้านล่าง ในวันนี้ผมอยากจะขอเอาใจตัวเองกันบ้างกับการจัด 5 อันดับรถที่น่าขับที่สุดในงานนี้กันต่อเลย อันดับที่ 5 Toyota GR Corolla ราคาเคาะออกมาอยู่ที่ 3,949,000 บาท เปิดตัวปุ๊บกับจำนวนสุด limited เพียงแค่ 9 คันเท่านั้น ผมยังไม่ทันไปเดินดูถ่ายทำรถคันจริงเลย ก็ต้องบอกว่ามันขายหมดเกลี้ยงซะแล้ว และน่าเสียดายครับที่จองคิวถ่ายพรีวิวรถไม่ทัน ด้วยความที่มัน limited ในไทย และก็การต่อยอดจาก GR Yaris โดยการใช้ขุมกำลังเครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบพิกัด 1.6 ลิตร แต่ว่ามีการปรับจูนพละกำลังให้มันมากขึ้นขึ้นมาที่ 300 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด manual ลงสู่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ GR4 ซึ่งมันจะมีข้อดีก็คือ สามารถปรับในส่วนของการกระจายแรงบิดลงสู่ระบบขับเคลื่อนได้ ไม่ว่าจะเป็น 60-40 50-50 หรือ 70-30 ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่แม้ว่าราคาจะแตะ 4 ล้านบาท แต่ด้วยความที่มัน limited เพียงเท่านี้ มันจึงหมดเกลี้ยงในทันทีที่เปิดตัว อันดับที่ 4 Honda Civic Type R FL5 ซึ่งคันนี้ผมได้ไปจองคิวถ่ายทำพรีวิวทันครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ และแน่นอนการที่ Toyota เปิด GR Corolla มา นั่นจึงทำให้ Honda ไม่น้อยหน้าครับ เอา Type R มาโชว์ด้วย แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้รับจอง แว่วๆมาครับว่าจะเปิดให้จองในช่วงต้นปีหน้า และเข้าไทยจำนวน limited เช่นเดียวกัน แถมราคาก็คิดว่าจะเคาะมาในระดับที่ไล่ๆกันด้วย สำหรับ Civic Type R FL5 คันนี้จะเป็นโฉม Hatchback ซึ่งจะไม่มีจำหน่ายในเมืองไทยครับ เพราะในไทยเราจะมีเพียงแค่ตัวถังซีดาน FE เท่านั้น จุดเด่นที่สำคัญของมันก็คือ มันเป็น Civic Type R รุ่นสุดท้ายที่จะใช้เครื่องยนต์สันดาปด้วยการใช้ขุมกำลัง K20A 4 สูบฝาแดง 2 ลิตรเทอร์โบ กำลังจะออกมาแถวๆ 320 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ manual 6 สปีด ลงสู่ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า และหลังจากที่โฉม FK8 เสียสถิติเวลาเร็วสุด ของรถขับเคลื่อนล้อหน้าในสนาม Nürburgring Lap Record ให้กับทาง Renault Megane RS Trophy R ไปแล้ว เจ้า FL5 คันนี้ก็ดูจะตั้งเป้าทวงคืนสถิติเพื่อกู้หน้าให้กับตระกูล Type R ขยับมาที่อันดับที่ 3 BMW M5 Competition เคาะราคาค่าตัวออกมาอยู่ที่ 13,399,000 บาท มันถือเป็นตัวท็อปสุดของ 5 Series ซีดานหรู และคันที่นำมาโชว์ตัวในงานนี้ครับ เป็นตัว Competition จะมีสมรรถนะที่แรงน้อยกว่าเพียงแค่ M5 CS เท่านั้น มันเด่นด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ V8 M Twin Power Turbo พิกัด 4.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 625 แรงม้า มากกว่าตัว M5 ปกติขึ้นมา 25 ตัว ส่งกำลังด้วยเกียร์ ZF 8 Speed ถ่ายกำลังลงสู่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ M X-Drive ที่มีลักษณะโดดเด่นคือสามารถปรับเซตการกระจายแรงบิดของตัวระบบส่งกำลังได้ เผื่อเอาไว้สำหรับดริฟต์ครับ ก็คือการส่งกำลังลงไปที่ล้อหลังเพียงอย่างเดียว แน่นอนตัวเลขสมรรถนะระดับนี้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ก็เทียบชั้นกับรถซูเปอร์คาร์เคลมตัวเลขที่ 3.3 วินาทีเท่านั้น ขยับต่อมาในอันดับที่ 2 กับ Mercedes AMG SL 43 เปิดราคาค่าตัวออกมาสูงครับ อยู่ที่ 11 ล้าน7แสนบาท มันคือตำนาน SL Roadster สุดหรูที่คัมแบ็กกลับมาทำตลาดในประเทศไทย ด้วยรหัส 43 และตัวถังใหม่นี้ครับ มันได้รับการพัฒนาให้เป็นรถแบบ 2+2 ที่นั่ง มากับหลังคาเปิดประทุนสไตล์แบบผ้าใบ ซึ่งดูแล้วครับก็แอบเสียเอกลักษณ์ character สปอร์ต 2 ประตู 2 ที่นั่งแบบหลังคาแข็งไปสักหน่อย และขุมกำลังเครื่องยนต์ครับ รหัส 43 ก็จะใช้บล็อก 2.0 ลิตร เทอร์โบไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 381 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ AMG MCT 9 สปีด ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ได้ในเวลา 4.9 วินาทีกับ top speed 275 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนอาจจะมองว่ารถสปอร์ต 2 ประตู 4 ที่นั่ง ราคาระดับ 10 ล้านบวก ได้เครื่องยนต์แค่ 2 ลิตร มีกำลังไม่ถึง 400 แรงม้า กับรหัสเริ่มต้น 43 AMG มันดูจะแพงเกินไปสักหน่อยไหม แต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจและไม่ลืมนะครับว่านี่คือ Sport Roadster รหัส SL AMG ที่นำเข้าแบบ CBU มาทั้งคัน ไม่เพียงเท่านั้นครับ เครื่องยนต์ AMG จะเป็นเครื่องยนต์แบบ One Man One Machine หรือ 1 เครื่องจะใช้ผู้ประกอบเพียงแค่ 1 คนเท่านั้น และปิดท้ายกันในอันดับที่ 1 Porsche 718 Cayman GT4 RS กับราคาเริ่มต้น 15 ล้าน8แสนบาท มันคือที่สุดของ Porsche Mid Engine Rear Wheel Drive หรือเครื่องวางกลางขับด้วยล้อหลัง ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่มันดุดันในสไตล์แบบรถแข่งสนาม แต่ว่ามันยังสุดยอดทั้งในเรื่องของ performance จากตัวขุมกำลังเครื่องยนต์ 6 สูบนอน NA ไร้ระบบอัดอากาศที่ยกมาจากตัว 911 GT3 ครับ สร้างกำลังได้ 500 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ PDK 7 สปีด มันมีอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าอยู่ที่ 2.83 กิโลกรัมต่อ 1 แรงม้า บนน้ำหนักตัว 1,415 กิโลกรัม ทำให้มันสามารถทะยานอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ในเวลา 3.4 วินาที แล้วก็ top speed สูงสุด 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอย่างที่บอกครับ ด้าน performance ของมันสุดยอด รวมถึงในเรื่องของการ control ตัวรถที่เฉียบคม ด้วยโครงสร้างรถน้ำหนักเบา ช่วงล่างปรับแต่งใหม่ จึงทำให้มันออกแบบมาเพื่อสาย track โดยเฉพาะ มันสามารถทำความเร็ว lap time นูเบิร์กลิงได้เร็วกว่ารุ่น GT4 ปกติถึง 25 วินาทีด้วยกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการพาจัดอันดับ 5 รถยนต์ในงาน Motor Expo ที่อยากขับที่สุด เพื่อนๆล่ะครับ อยากขับคันไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้รับทราบกันได้เลย และในคลิปต่อไปทางผมจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงฝากติดตามที่ Channel พล TripleP นี้ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ